ครับ
อ่าโอเคครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับอ่าเราลงโปรแกรม POSPOS เสร็จแล้วนะครับอ่าตอนนี้อ่ามาถึงส่วนสำคัญเลยก็คือการลง Printer Driver นะครับ เพื่อที่ทำให้เครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินของเราใช้งานได้นะครับ อันดับแรกก่อนก็คืออ่าผมในคลิปแรกๆผมมีบอกแล้วว่าการเชื่อมต่อเป็นยังไง แล้วก็เชื่อมต่อ Printer ต่อกับคอมเสียบ power ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเครื่องรอไว้เลยก็ได้นะครับอ่าเราจะมาลง driver กันก่อนนะครับ โดยที่ driver เนี่ยอ่า ยี่ห้อนี้ Xprinter นะครับ มันมีหลายโมเดลนะครับ แต่ตัว driver เนี่ยจะใช้ไฟล์เดียวนะครับ โปรแกรมเดียวเท่านั้นอ่ะไปดาวน์โหลดกันได้เลยที่ หน้าเว็บไซต์ POSPOS นะครับ เข้าเว็บไซต์ POSPOS ดอท co นะครับ แล้วไปที่เมนูที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ โอเค มันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด Xprinter Driver นะครับ ก็กดได้เลยนะครับ มันจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ driver dot exe นะครับอ่า พอโหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิก นะครับ ที่ตัวไฟล์ driver ตรงนี้ ผมย้ำอีกทีนะครับ สาย ยู เอส บี ต้องเสียบเข้าเครื่องไว้รอไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เสียบเดี๋ยวลงไม่ลงไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องรอไปเลย เราก็กด yes นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊ก S กดเลือก I accept นะครับแล้วก็กด next นะครับ next นะครับ create a desktop shortcut นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ก็กด install นะครับ โอเค พอกดเสร็จแล้วเนี่ยก็กด finish นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะทำการรันตัวโปรแกรมในการลง driver ให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับมาดู detail กันนิดนึงนะครับ มันจะมีเราติ๊กไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กระบบปฏิบัติการนะครับ ให้เราติ๊ก Windows สิบ นะครับ ส่วนตรงนี้ Printer Interface ตอนนี้เชื่อมต่อยังไง รุ่นนี้เชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี นะครับ ก็ให้ติ๊กคำว่า ยู เอส บี นะครับตัวเลขพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นชื่อรุ่น มันจะสอดคล้องกับตัวกระดาษนะครับ กระดาษพิมพ์ใบเสร็จเนี่ย ส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะมีอยู่ ห้าสิบแปด กับ แปดสิบ นะครับอ่ามันจะมีอาจจะมี เจ็ดสิบหก เก้าสิบ หลุดมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่ สอง ขนาดคือ ห้าสิบแปด กับ แปดสิบ ตัวนี้อ่าขนาดกระดาษคือ ห้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็ให้เราเลือก เอ็กซ์ พี ขีดห้าแปด นะครับอ่านิดนึงคำว่า C คือ Auto Cutter นะครับ ถ้าเกิดรุ่นไหนมีตัดกระดาษเนี่ยตัดกระดาษอัตโนมัติก็ต้องเลือก C อ่ารุ่นนี้ตัดกระดาษ manual นะครับ ไม่ใช่ตัดกระดาษตัดกระดาษอัตโนมัติก็เป็น เอ็กซ์ พี ขีดห้าสิบแปด ธรรมดานะครับนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดลองเช็ค ยู เอส บี port ก่อนเพื่อให้เราจะได้รู้ว่าตัว ยู เอส บี เอ่อเครื่องปริ้นตัวนี้มันทำการเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับกดเช็ค ยู เอส บี port ปุ๊บ ถ้าขึ้นปริ้นออกมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าถูกต้องปรินเตอร์เจอพอร์ตนะครับ พอร์ต ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็กดโอเค จากนั้นกด install now ได้เลยครับ อ่า อันนี้เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้คือลงเสร็จแล้ว มันจะมีให้เราบอกว่าจะลอง print test ไหมอ่าลอง print test ดูก็ได้ครับ อ่า ปกติถ้าเกิดเมื่อกี้กด yes ไปเนี่ย มันจะต้องกด
พิมพ์ไม่เป็นไรครับ
มีอ่า print test ออกนะครับ
อาจจะไม่พิมพ์ก็เดี๋ยวลองของจริงกับโปรแกรม POS เลยครับ
อ่าได้ครับ จริงๆอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับอ่าทีนี้ มาเปิดโปรแกรม POS นะครับ การ set up นะครับ printer ในโปรแกรม POS นะครับ ให้ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นไปเลือกเครื่องพิมพ์นะครับ ตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะเจอชื่อเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ ตรงนี้ มากดเลือกเครื่องพิมพ์ ตรงนี้เหมือนน่าอาจจะต้องกด